ตัวอักษรเป็นเพียงเงาแห่งธรรมะ แต่แก่นแท้ของธรรมะนั้นอยู่ที่จิตใจที่ตื่นรู้ เมื่อตาเห็นธรรม ใจย่อมเข้าใจโดยไม่ต้องอาศัยถ้อยคำใดๆ สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายกันดีหรือเปล่า กลับมารู้สึกตัวรู้ลมหายใจอยู่กับปัจจุบันฟังธรรมะดีๆกันบ้างหรือเปล่าครับ แล้วสักวันหนึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้มันจะกลับมาหาตัวเราเองเพื่อนๆครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยความรู้และคำสอน เราอาจลืมไปว่าความจริงแท้ไม่ได้อยู่ในตัวหนังสือที่เราอ่าน หากแต่คือประสบการณ์ที่เราสัมผัสอยู่ในจิตใจที่รู้แจ้งและเข้าใจด้วยตัวเอง เช่นเดียวกับท่านเหวยหลาง ท่านไม่รู้หนังสือเลย แต่กลับเข้าใจธรรมะได้อย่างลึกซึ้ง เพราะท่านมองเห็นความจริงโดยตรง มิใช่เพียงผ่านตัวอักษร และในวันนี้กระผมขอเสนอนิทานเซ็นเรื่อง จิตคือผู้รู้ แสงสว่างแห่งปัญญาจากท่านเหวยหลาง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครั้งหนึ่ง ท่านเหวยหลางได้จรไปยังเรือนพักแห่งหนึ่งเพื่อจำพรรษา ในยามบ่ายขณะที่ท่านกำลังนอนเอนกายลงพักผ่อน พลันได้ยินสำเนียงสาธยายมนต์ดังแว่วมา ท่านจึงลุกขึ้นด้วยความใคร่รู้และเข้าไปสอบถามผู้ที่กำลังสวดมนต์นั้นอยู่ว่าท่านเข้าใจความหมายอันลึกซึ้งของบทสวดมนต์ที่ท่านกำลังเปล่งอยู่หรือไม่ ผู้นั้นตอบด้วยความเกรงใจว่าบางส่วนนั้นยังยากเกินกว่าสติปัญญาของข้าพเจ้าจะยังถึงได้โดยง่าย ท่านเหวยหลางจึงเมตตาอธิบายขยายความในบางช่วงบางตอนของบทสวดมนต์นั้นว่าเมื่อเราดำรงอยู่ในโลกมายาภาพอันลวงตานี้จวบจนกระทั่งเส้นผมบนศีรษะแปรเปลี่ยนเป็นสีขาวโพลนเรายังคงแสวงหาสิ่งใดกันเล่าและเมื่อเปลวไฟแห่งชีวิตกำลังจะมอดดับหัวใจเต้นแผ่วลงลมหายใจโรยและรินใกล้จะขาดสิ้นสิ่งสุดท้ายที่เราปรารถนาคือสิ่งใดและเมื่อร่างกายของเราผุพังเน่าเปื่อยอยู่ภายในสุสานธาตุทั้งสี่กลับคืนสู่สภาวะเดิมธาตุดินคืนสู่ดินชีวิตดับสูญกลายเป็นความว่างเปล่าไร้ความรู้สึกเราจะดำรงอยู่ณที่แห่งใดผู้ที่กำลังสวดมนต์ได้ชี้ไปยังถ้อยคำในคัมภีร์ที่ไม่สามารถเข้าใจความหมายได้กระจ่างแล้วเอ่ยถามด้วยความสงสัยท่านเว่ยหลางยิ้มอย่างมีเมตตาแล้วตอบว่าข้าพเจ้ามิได้ร่ำเรียนหนังสือท่านจงถามมาเถิดบุคคลผู้นั้นรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งแล้วกล่าวว่าท่านอ่านหนังสือไม่ออกแล้วท่านจะสามารถเข้าใจความหมายเข้าใจในหลักธรรมคำสั่งสอนได้อย่างไรท่านเหวยหลางตอบว่าหลักธรรมของพุทธะนั้นไม่ได้ผูกพันอยู่กับตัวอักษร ตัวอักษรเป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา สิ่งที่จะเข้าใจหลักธรรมอย่างแท้จริงคือจิตคือตัวรู้มิใช่ตัวอักษร นี่เป็นเรื่องราวของท่านเหวยหลาง พระสังฆราชองค์ที่หกแห่งนิกายเซน เป็นเรื่องราวที่แสดงถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา และหลักธรรมอันลึกซึ้ง โดยเฉพาะการเน้นย้ำความเข้าใจในธรรมะไม่ได้ขึ้นอยู่กับการศึกษาหรือการอ่านหนังสือ แต่ขึ้นอยู่กับการตื่นรู้ภายในจิตใจ ในเรื่องนี้ท่านเหวยหลางได้แสดงให้เห็นว่าความเข้าใจธรรมะนั้นอยู่ที่จิตและตัวรู้ ไม่ใช่ที่ตัวอักษรหรือการท่องจำคำสอน แม้ว่าท่านจะไม่ได้รับการศึกษาหรืออ่านหนังสือไม่ออก แต่ท่านสามารถเข้าใจธรรมะได้อย่างลึกซึ้ง เพราะธรรมะนั้นเป็นเรื่องราวของประสบการณ์ภายในและการตื่นรู้ ไม่ใช่การสะสมความรู้จากภายนอก คำถามที่ท่านเหวยหลางตั้งไว้ในบทสนทนานี้ ชวนให้เราคิดถึงความหมายของชีวิตและความตาย เรากำลังแสวงหาอะไรในโลกมายานี้ สิ่งสุดท้ายที่เราปรารถนาเมื่อใกล้ถึงวาระสุดท้ายของชีวิตคืออะไร เมื่อร่างกายแตกสลายและธาตุทั้งสี่กลับคืนสู่ธรรมชาติเราจะอยู่ที่ไหน คำถามเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าความไม่เที่ยงของชีวิตและความว่างเปล่าของตัวตน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของคำสอนในพระพุทธศาสนา ท่านเหวยหลางสอนให้เรามองข้ามสิ่งภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไป และหันมาสำรวจจิตใจของเราเอง เพื่อค้นหาความจริงที่อยู่ภายใน เรื่องราวนี้ยังสะท้อนถึงความสำคัญของการปฏิบัติธรรมและการตื่นรู้ภายใน แทนที่จะยึดติดกับตัวอักษรหรือคำสอนทางโลก ท่านเหวยหลางสอนว่าธรรมะนั้นอยู่ที่การเข้าใจและตระหนักรู้ภายในจิตใจของเราเอง ไม่ใช่การท่องจำหรือการอ้างอิงจากตำรา ตัวอักษรเป็นเพียงเปลือกห่อหุ้มธรรมะ แต่แก่นแท้ของธรรมะอยู่ที่จิตที่ตื่นรู้ เช่นเดียวกับชีวิตเรา เรามักไล่ตามความรู้จากภายนอก แต่สิ่งสำคัญคือการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง นี่คือบทเรียนที่ลึกซึ้งและทรงพลังสำหรับผู้แสวงหาความจริงในชีวิต ไม่ว่าเราจะมีการศึกษามากน้อยเพียงใด สิ่งสำคัญที่สุดคือการตื่นรู้และเข้าใจธรรมะด้วยจิตใจของเราเอง ผมอยากชวนทุกคนมาทบทวนความจริงง่ายๆ แต่ทรงพลังจากนิทานเซนเรื่อง สรรพสิ่งล้วนเกิดดับ เรื่องราวที่จะพาเรามองเห็นคุณค่าของการปล่อยวาง และการยอมรับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตไปฟังเรื่องราวกันเลยครับ ณ อารามแห่งหนึ่ง ยังมีเณรน้อยที่ฉลาดปราดเปรื่องผู้หนึ่ง พำนักอยู่กับอาจารย์เซน วันหนึ่งเณรน้อยพลาดพลั้งทำถ้วยชาล้ำค่าที่อาจารย์ของตนรักและถนอมอย่างยิ่งตกแตกโดยไม่ได้ตั้งใจ รสชาติที่ไม่อาจบรรยายได้ผุดขึ้นในหัวของเขา ก่อนที่เขาจะทันได้คิด เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของอาจารย์เดินเข้ามาในห้อง เขาทำได้แต่เพียงซ่อนเศษถ้วยชาที่แตกไว้ข้างหลังเขาเท่านั้น เมื่ออาจารย์เซนมาถึง เณรน้อยจึงรีบชิงเอ่ยปากถามว่า ท่านอาจารย์ครับ ทำไมคนเราต้องตายด้วยครับ พระอาจารย์เซนตอบศิษย์โดยไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น จึงตอบไปว่า เป็นเรื่องธรรมชาติ สรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนมีเกิดและมีดับด้วยกันทั้งนั้น ยามนั้น เณรน้อยจึงค่อยได้ทียื่นมือที่ถือถ้วยชาใบโปรดของอาจารย์ ซึ่งบัดนี้กลายเป็นเศษถ้วยแตกบิ่นออกมาให้อาจารย์ชมดู พลางกล่าวว่า หากเป็นเช่นนั้น วันนี้ถ้วยชาของท่านใบนี้ก็ถึงอายุขัยของมันแล้วครับ อาจารย์เซนเมื่อได้ฟังได้แต่นิ่งเงียบงันไร้คำกล่าว เซนมีคำกล่าวที่ว่าวสันต์ฤดูกำเนิดร้อยบุปผา คิมหันปรากฏวายุ ฤดูสาดจันทร์กระจ่าง เหมันหิมะโปรย หากในใจไร้เรื่องราว ทุกวันล้วนเป็นฤดูที่ดีงาม นิทานเซนเรื่องนี้สะท้อนความจริงของธรรมชาติที่ว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งมีชีวิต หรือแม้แต่ความรู้สึกของเราเอง ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ก็คือ หนึ่ง ความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา เรื่องราวแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งไม่จีรัง แม้สิ่งที่เรารักและทนุถนอมมากเพียงใด ก็ต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงในที่สุด การยอมรับความจริงข้อนี้ช่วยให้เราปล่อยวางและลดความยึดติดได้มากขึ้น สอง ปัญญาในการแก้ไขปัญหา เณรน้อยใช้ปัญญาและความฉลาดในการสื่อสารเพื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบาก แทนการหลีกเลี่ยงหรือปกปิด การกล้ายอมรับความจริงช่วยแก้ปัญหาได้ดีกว่าการหนีปัญหา สาม การปล่อยวางจากสิ่งที่เสียไป อาจารย์เซนไม่ได้ตำหนิเณรน้อย เพราะเข้าใจว่าแม้ถ้วยชาที่ล้ำค่าก็ต้องมาถึงจุดจบในวันหนึ่ง การยึดติดจะยิ่งเพิ่มทุกข์ การปล่อยวางจะช่วยให้จิตใจสงบ สี่ การเรียนรู้จากสิ่งธรรมดา นิทานเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าธรรมะอยู่รอบตัวเรา แม้ว่าถ้วยชาที่แตกก็สามารถสอนความจริงของชีวิตได้ ในชีวิตประจำวันของพวกเรา เมื่อเผชิญกับการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ ความสัมพันธ์ หรือโอกาส ให้ระลึกว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป เราควรใช้สติปัญญาเผชิญหน้ากับปัญหา แทนการปกปิดหรือหลีกเลี่ยง ฝึกมองธรรมชาติและความจริงในชีวิตรอบตัว เพื่อเรียนรู้ความหมายของการเกิดและการดับอย่างลึกซึ้ง อย่ารอให้เสียไปก่อนจึงจะเห็นคุณค่า จงใช้เวลาที่มีให้ดีที่สุดในทุกวัน นิทานนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการเรียนรู้ธรรมะจากสิ่งเล็กน้อยในชีวิตและช่วยให้เราเตรียมใจรับมือความเปลี่ยนแปลงในทุกเวลาส่วนบทกลอนทิ้งท้ายที่ว่าวสันต์ฤดูกำเนิดร้อยบุปผาคิมหันปรากฏวายุฤดูสาดจันทร์กระจ่างเหมันหิมะโปรยหากในใจไร้เรื่องราวทุกวันล้วนเป็นฤดูที่ดีงามบทกลอนนี้สะท้อนถึงสภาวะจิตใจที่สงบปราศจากการยึดติดผ่านการเปรียบเทียบกับฤดูกาลทั้งสี่ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความงามและลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละฤดูโดยเน้นว่าความงามของชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกแต่ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของเราเอง หมายเหตุการวิเคราะห์หรือศึกษานิทานเซนเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับเนื่องจากเซนเป็นปรัชญาที่เน้นการเข้าใจด้วยตนเองการวิเคราะห์ในที่นี้เป็นเพียงแนวทางหนึ่งเท่านั้นนะครับผมก่อนจากกันในวันนี้ผมอยากเชิญทุกคนมาแบ่งปันความคิดเห็นหลังจากฟังนิทานเรื่องนี้แล้วคุณมีความคิดเห็นและมุมมองอย่างไรโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างผมจะตั้งใจอ่านทุกความคิดเห็นและต้องการให้ช่องช่องนี้เป็นพื้นที่ที่เราสามารถเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันครับสุดท้ายนี้ถ้าข้าพเจ้าทำอะไรผิดไปหรือพูดอะไรผิดไปไปพาดพิงถึงผู้ใดข้าพเจ้ากราบขออโหสิกรรมมาณที่นี้กราบหนึ่งกราบสองกราบสามอโหสิอโหสิอโหสิขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคำคมทิ้งท้ายสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจงอย่าปล่อยให้ใจเราติดอยู่ในสิ่งที่ไม่จีรังเรียนรู้ที่จะอยู่เรียนรู้ที่จะตายสวัสดี